นิทานเรื่องเพนกวินกับความสามัคคี ณ บริเวณซีกโลกทางใต้ มีฝูงเพนกวินอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง และที่นั่นมีเพนกวินสี่สหายผู้ชาญฉลาด อาศัยอยู่ด้วยเช่นกัน ทุกๆวัน เพนกวินทั้งสี่ก็จะออกไปหาปลาแถบชายฝั่งมา เพื่อแบ่งปันกันกินเป็นประจำ และวันที่อากาศแจ่มใส ก็มีเพนกวินตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า สหายเพื่อนรัก เช้านี้ข้าหิวมากเลย เราออกไปหาปลากินกันดีไหม เพนกวินอีกสามตัวก็ตอบอย่างพร้อมเพรียงกันว่า ได้เลยเพื่อนรัก ไปตอนนี้กันได้เลย จากนั้นเพนกวินทั้งสี่ก็ออกเดินทางไปยังชายฝั่ง และเมื่อใกล้ถึงที่หมาย เจ้าเพนกวินตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า ข้างหน้านี้แหละ ครั้งก่อนเราได้ปลาจำนวนมากตรงนั้น เราไปหาปลาแถวนั้นกันดีไหม สหายทั้งสี่เห็นพร้อมกัน แล้วเดินไปที่โขดหิน และกระโดดลงน้ำเพื่อไปหาปลามาเป็นอาหาร แต่ในขณะนั้นก็มีแมวน้ำตัวหนึ่ง ได้นั่งจ้องมองเพนกวินทั้งสี่อยู่ เมื่อเพนกวินเผลอ เจ้าแมวน้ำก็กระโดดลงไปเพื่อจับเพนกวิน หวังกินเป็นอาหาร แต่แล้วมีเพนกวินตัวหนึ่งเห็นเข้า ก็รีบตะโกนบอกเพื่อนๆของมันว่า หนีเร็ว มีแมวน้ำ รีบขึ้นฝั่งกันเร็วเข้า เพนกวินทุกตัวได้ยินดังนั้น ก็รีบไถลตัวไปตามคลื่น และกระโดดขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็ว เจ้าแมวน้ำไล่ตามไม่ทัน ได้แต่ไถลตัวมาถึงโขดหิน จำต้องปล่อยให้เพนกวินทั้งสี่หนีไปได้ เจ้าเพนกวินทั้งสี่จึงรอดจากการถูกจับกินของแมวน้ำ แต่อาหารก็ไม่ได้กลับมาเช่นกัน มีเพนกวินตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า เราจะทำยังไงกันดี หากแต่จะหลบหนีเจ้าแมวน้ำเพียงอย่างเดียว เราอาจจะตายเพราะไม่ได้กินอาหารแทนนะ เรามาคิดหาวิธีกำจัดเจ้าแมวน้ำตัวนี้กันเถอะ แล้วเพนกวินสี่สหายก็เริ่มช่วยกันออกความคิดเห็น เมื่อคิดเห็นตรงกันแล้ว เพนกวินตัวหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ พรุ่งนี้เราจะทำตามที่เราพูดคุยกันไว้ วันต่อมา สหายทั้งสี่ก็มาเจอกันตรงจุดที่นัดหมายไว้ แล้วมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งที่เดิมที่เคยเจอเจ้าแมวน้ำ พวกเจ้าเห็นก้อนน้ำแข็งนั้นไหม เราต้องให้เจ้าแมวน้ำมาตรงจุดนี้ให้ได้ และแล้วเมื่อเพนกวินทั้งสี่ได้เห็นแมวน้ำ ก็ลงมือทำตามแผน โดยล่อให้แมวน้ำมา เมื่อแมวน้ำมาถึงจุดก้อนน้ำแข็งนั้น ได้เห็นเพนกวินตัวหนึ่งยืนอยู่หลังก้อนน้ำแข็ง มันจึงพูดขึ้นว่า เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก แล้วเจ้าแมวน้ำก็กระโดดเข้าหา แต่ทันใดนั้นเพนกวินที่ยืนอยู่ก็ถอยหลังหลบ เจ้าแมวน้ำจึงพลาดและตกลงไปกระแทกโขดหินอย่างแรงเสียชีวิตทันที หลังจากนั้นเป็นต้นมา เจ้าเพนกวินสี่สหายก็ออกมาหาปลากินแถวชายฝั่งนี้เป็นประจำทุกวัน แต่พวกเขาก็ยังคงคอยระแวดระวังความปลอดภัยให้กันตลอดเวลา คติสอนใจ ความพร้อมเพรียงกัน ความปรองดองกัน ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะเกิดความสามัคคีและสร้างพลัง ฝ่าฟันอุปสรรคที่มีให้ผ่านพ้นไปได้ หากใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิ้มและช่อง mamemi ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ